บุคคลมีน้ำใจไมตรี จึงเป็นที่ปรารถนา โลกูปถัมภิกาเมตตา เพราะว่าเมตตาเป็นคุณธรรมเครื่องค้ำจุนโลก เมื่อมีการให้การรับก็ตามมา เหตุว่าเป็นของคู่กัน การให้กับการรับนั้นจึงมีความสำคัญในสังคมไทย จัดเป็นสื่อประสานใจในเบื้องต้นที่จะทำให้บุคคลเกิดความรัก ความอบอุ่น ผู้ให้มีน้ำใจให้ ผู้รับมีความพอใจซาบซึ้งในน้ำใจ ใจต่อใจจึงเชื่อมประสานเป็นการผูกพัน เป็นสายใยสายสัมพันธ์ที่มั่นคงเหนียวแน่น ยึดเหนี่ยวเกี่ยวดอง หากขาดการให้กับการรับแล้ว ความสัมพันธ์ยึดเหนี่ยวเกี่ยวพันก็จะไม่เกิดมี ถึงจะพึงมีก็ไม่มั่นคง แม้ความเป็นญาติ ความเป็นมิตร ความเป็นสหาย ก็จะสลาย สิ้นสุดลง จะคงมีปรากฏเฉพาะความเห็นแก่ตัว ความเห็นแก่ได้ มีก็ไม่ให้ ได้ก็ไม่แบ่ง ถ้าจะให้ ถ้าจะแบ่ง ย่อมหวังผลตอบแทน จะไม่ยอมให้เปล่า จะไม่ยอมให้ปล่อย คอยแต่จะรับถ่ายเดียวเท่านั้น ดังคำที่กล่าวกันว่า ความคิดที่จะให้นั้นเบา ส่วนความคิดที่จะเอานั้นหนัก ดังนี้ ลำดับต่อไปนี้ จะได้ดำเนินความตามพระบาลี ที่ตั้งไว้เป็นบทอุเทศเทศนาว่า สัจจังเว อมตาวาจา แปลความว่าความจริงเป็นถ้อยคำที่ไม่รู้จักตาย ดังนี้ คำว่าสัจจะแปลทับศัพท์ว่าความสัตย์หรือความซื่อสัตย์ ความสัตย์หรือความซื่อสัตย์ ว่าโดยลักษณะมีสามอย่างคือความจริงหนึ่ง ความตรงหนึ่ง ความแท้หนึ่ง ลักษณะของสัจจะข้อแรกคือความจริง ที่ว่าจริงก็คือจริงจริง ไม่ใช่เล่น ทำจริง พูดจริง คิดจริง การทำเล่น พูดเล่น และคิดเล่น เป็นเหตุให้เสียความจริง จริงกับเล่นเป็นของคู่กัน ถ้าจะนำความจริงกับความเล่นมาเป็นเครื่องเทียบกัน ก็จะทำให้รู้คุณค่าและเข้าใจชัดยิ่งขึ้น เช่น ความรักจริงกับความรักเล่น ความเป็นเพื่อนจริงกับความเป็นเพื่อนเล่น บวชจริงกับบวชเล่น ทำงานการเมืองจริงกับเล่นการเมือง เป็นต้น การแสดงพระธรรมเทศนา ฉลองศรัทธาประดับปัญญาบารมียุติลงแต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
พระธรรมเทศนาในอมตะวาจากถาโดยพระเดชพระคุณพระพรหมวชิรธีรคุณ เจ้าอาวาสวัดทองนพคุณ เจ้าคณะภาค 11 ได้ฉลองศรัทธา คณะสงฆ์ วัดหลวงพ่อโอภาสีตลอดทั้งศิษยานุศิษย์ในท่านพระครูสุทธิญาโณภาสจบเป็นที่เรียบร้อย นับเป็นเมตตายิ่งต่อคณะศิษยานุศิษย์ หลังจากที่พระเดชพระคุณองค์แสดงพระธรรมเทศนาได้นั่ง อย่างเก้าอี้รับรองเบื้องล่างเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะได้ ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมบูชากัณฑ์เทศน์นะครับ ในส่วนเบื้องต้น ครับ กราบพระคุณท่านและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ หลังจากที่ได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนาจบเป็นที่เรียบร้อย ในวาระต่อจากนี้ ซึ่งจะได้กราบอาราธนาพระสงฆ์สมณศักดิ์ 10 รูป สวดพระพุทธมนต์นะครับ ฉันภัตตาหารเพล โดยในการฉันภัตตาหารเพลนั้นได้กราบนิมนต์พระสงฆ์จำนวน 73 รูปด้วยกันนะครับ ได้เป็นเนื้อนาบุญเป็นสะพานบุญให้ทุกท่าน ได้เป็นผู้มีส่วนร่วมในการถวายภัตตาหารเพลในวันนี้ด้วยนะครับ ช่วยเจ้าอาวาสวัดประยุรวงศาวาส รูป ที่สอง พระเดชพระคุณ พระราชพระสุธีวินยานุวัตร ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพุทธบูชา รูปที่ห้าท่านพระครู สุนทรจารุวรรณ ด็อกเตอร์ เจ้าคณะแขวงทุ่งครุ เจ้าอาวาสวัดทุ่งครุ รูปที่หกพระครูพัฒนธรรมคุณ เจ้าคณะเขตบางขุนเทียน เจ้าอาวาสวัดธรรมคุณาราม รูปที่เจ็ดพระครูโสภิตบุญญาภรณ์ เจ้าคณะแขวงจอมทองบางมด เจ้าอาวาสวัดใจร่ม กับรูปที่แปดนะครับ ท่านพระครูวิบูลย์พัฒนกิจ เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือ รูปที่เก้าพระครูโกศลธรรมานุศาสตร์นะครับ วัด บางนานอก และรูปที่ 10ท่านพระครูปลัดชิตวีรชาโต วัดโพธิ์ทอง ลัง บรูทะมังคะลัง วิปัตติปฏิภาหายะ สัพพะสัมปติสิทธิยา สัพพะภยวินา สายะ ปริตัง บรูถะมังคะลัง วิปัตติปฏิภาหายะ สัพพสัมปติสิทธิยา สัพพโรควินาสายะ ปริตัง บรูถะมังคะลัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ยถาปิเสลาวิปุราณบังอาหาจะปะปตาสมันตาอนุปริยโยนิโพเทนตาจตุทิสาเอวังชราจะมาจุจา ธัมเมจะสังเกจะเทโรสัทธังนิเวสเยโยธรรมจาริกาเยนวาจายอุตเจตสาอิเทวนังปสังสันติเปจะสังเกปโมทติยาสสัทธาตถาคเต อัจลาสุปฏิ Cittaṃ sīlañca dassanaṃ adaliddoti.
Ca sādhukattā ca sabbesaṃ ca anatthatā. Tassā pakāsakaṃ suttaṃ yaṃ sambuddhena bhāsitaṃ. Sādhūnaṃ ñāṇācārena yathā buddhena desitā. Yoniso paṭipattayathaṃ taṃ suttantaṃ bhaṇāma he.
Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. กล่าวบูชาข้าพระพุทธก่อนนะครับ ผมขออนุญาตกล่าวนำ Imaṃ sūpabyañjana สัม ถวายภัตตาภัต Imāni mayaṃ bhante matakabhattāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni เจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
มตกภัตตาหาร
มตกภัตตาหาร
ทิญาโณภาส อุสา สุทธิญาโณ อดีตเจ้าอาวาส วัดหลวงพ่อโอภาสี ตลอดกาลนานเทอญ
สา
หลังจากที่พระเดชพระคุณพระสิทธิศิรการเจ้าคณะเขตทุ่งครุเจ้าวาดวัดราชวรินทร์ได้น้อมถวายไทยธรรม แด่พระเดชพระคุณพระพรหมดิลกกรรมการมหาเถรสมาคมประธานสงฆ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะได้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่เคารพอีก10คณะด้วยกันนะครับ ได้ถวายไทยธรรมแด่พระสงฆ์ทั้ง10รูปบนอาสน์ ท่านที่3นายมนตรีนางทัศนีที่อยู่นั่งเก้าอี้ก็สาธุ จะได้เป็นปัตตานุโมทนามัยประเคนเสร็จแล้วเชิญกลับที่นั่งนะครับเชิญลูกศิษย์ของพระคุณท่านทั้ง10รูปนะครับ ได้ มารับไทยธรรม เดี๋ยวก็จะมีผ้าไตรอีกนะครับ ยกประเคนเลยครับ แต่วันนี้นอกจากได้รับเมตตาจากพระสงฆ์สมณศักดิ์ทั้ง10รูปสวดพุทธมนต์แล้วนะครับยังได้รับเมตตาจากพระสงฆ์อีก73รูปนะครับ ซึ่งหลังจากที่
วัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปจิตวานิรุชันติเตสังอุปัสสโมสุโข
ในลำดับนี้พระสงฆ์ท่านนั้นจะได้อนุโมทนาเป็นทุกท่านตั้งใจกรวดน้ำรับพร
ริวหาปุราปริปุเรติสาคารัง เอวัมเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปัจจิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถา มณิโชติระโส ยถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆา ยุโก ภวะ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา ภวัตวันตะราโย สุขี ปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง อะทาสิ โย เป กะตะมะนุสสะรัง นะหิ รุณณัง วา โสโก มะตัง เปตานะมัตถายะ เอวัง ติฏฐันติ ญาปะติ ฏฐา ทีฆะรันเตหิ ปุญญัง ปะสุตัง อะนัปปะกันติ ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ เวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต
สาธุ เชิญไหว้พระพร้อมกันเลยนะครับ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ
เต็ม เต็ม มีโต๊ะเดียว
นู่นปะ ไปนู่นเลย โต๊ะขาวนู่นน่ะ
ไม่ใช่ เรายื่นถวายใกล้เขาจะนำเราไปยื่นถวาย
เสียงครับ
ไม่ได้ พิจารณาก็ถวายนี่ไปเลย ไม่ใช่ แล้วบัตรเรามีอยู่อะไรใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่ เขาประกาศ ที่อะไรชื่อ เขาลงอยู่ในรายคณะสงฆ์นะ บอกคณะสงฆ์กทมอ่ะที่มันมีรายชื่ออะไรนะ แต่ไม่แน่ใจว่ามันมี เพราะวันนั้นเนี่ย มันจะเป็นวันแรก วันแรกที่จะไป เปิดงานอะ แล้วเขาก็จะเรียกวันละ 50 วันละ 50 ลงมา ไปนู่นเนี่ยก็ไปเข้า เราจะไปฉันค่าน้ำมันเราก็ไม่พอ เดี๋ยวจะทำวันไหนเดี๋ยวจะหมดมาใหม่ มาเร็ว เอาสาธุ นั่งอยู่ไหมโยมวิภาคไม่เห็น
ครับขอกราบ นิมนต์พระคุณเจ้าวัดหลวงพ่อโอภาสีนะครับ ขึ้น มาบน พระตัวใหญ่เนี่ยเอาใหญ่พระตัวใหญ่ ทำงาน ตัวเล็กไม่ได้ ถึง100กว่าแล้ว120
คณะเจ้าภาพทุกท่านเลยนะครับที่เป็นเจ้าภาพตาลปัตรตอนนี้ บางส่วนขึ้นมาแล้ว เราจะได้เก็บภาพ บันทึกเอาไว้ว่า ทุกท่านได้เป็นเจ้าภาพตาลปัตรได้ทำตาลปัตรถวาย เนื่องในนะครับ เชิญนะครับขึ้นมาถวายตาลปัตรร่วมกันนะครับซึ่งตาลปัตรนี้ก็จะใช้ในงานที่ 22 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 นี้นะครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ถวายแล้วเบี้ยวไม่ได้นะ
ถวายครับ ถวายครับ
กลับยัง ไม่กลับ
แป๊บหนึ่งนะครับ
อ่ะ
แป๊บหนึ่งนะครับ
โอ้โห